ก็สวัสดีนะครับ พี่น้องชาว นักขุดทุกท่าน ก็อันนี้จะเป็น แผงอมอฟัต สิบแผงนะครับ จะเป็นแผงร้อย ร้อยสิบโวลต์ แต่ว่าใช้จริงก็จะอยู่ที่ตกประมาณแผงละเก้าสิบโวลต์นะครับ ทั้งหมดที่ผมใช้ก็จะเป็น สิบแผงนะครับ ที่เห็นอยู่ เดี๋ยวไปดูข้างล่างว่าระบบเป็นยังไงนะครับ พอต่อ อนุกรมนะครับ ห้าแผงแล้วก็ขนานกันสองสตริง ไฟที่เข้ามาก็จะประมาณ สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ สามร้อยแปดสิบโวลต์ก็จะเข้ามาเส้นนี้ แล้วก็ มาที่เบรกเกอร์ตัวนี้ แล้วก็มาลงที่ C แล้วก็ออกไป output จ่ายให้ power supply ของ rig เรานะครับ ส่วนไฟฟ้าจากไฟการไฟฟ้านะครับ ก็จะเข้ามาที่ไดโอด bridge สอง สองเส้นนี้นะครับ แล้วก็จะออกมาเป็น ดี ซี สามร้อยสิบโวลต์ ที่สองชุดนี้ก็จะเป็นบวกกับลบ ก็มาต่อร่วมกันกับโซลาร์เซลล์ของเราตรง อ่า ตรง C ตรงนี้นะครับ C filter เดี๋ยวที่มาดู power supply นะครับ นี้ต่อออกมาก็ผมจะทำเป็นปลั๊กไว้ให้เสียบ rig สอง rig นะครับ มี rig นี้ กับ rig นี้นะครับ ก็จะเข้ามาตรงมาหา power supply ที่จ่ายให้ rig เลย นี่จะเป็น rig ของผม อันนี้ก็จะเป็นมิเตอร์วัดไฟจาก การไฟฟ้านะครับ ช่วงกลางวัน ช่วงกลางวันแบบนี้ก็บางที ถ้าโซลาร์เซลล์ผลิตได้เยอะก็ จะเป็น ศูนย์วัตต์เลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ดึงไฟจากการไฟฟ้าเลย ถ้าแผงโซลาร์เซลล์ ผลิตได้เยอะแล้วก็เป็นไฟฟรี แต่ตอนนี้กินอยู่ประมาณ แปดสิบ วัตต์ เราก็จะเปิดให้ดูนะครับ วัตต์จริง ของแผง ขอซูมก่อน แป๊บหนึ่ง ไม่ชัด วัตต์จริงที่กินอยู่ก็จะประมาณ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย สามสิบเก้า วัตต์นะครับ สอง rig นี้จะกินอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า วัตต์ แต่ถ้าใช้ ระบบนี้ ก็จะกินเหลืออยู่ประมาณ ร้อยกว่าวัตต์ ประมาณนี้ ก็แล้วแต่แล้วแต่แสงแดดนะครับ ถ้าแสงแดดดีก็เป็นศูนย์วัตต์ไปเลย ถ้าแสงแดดไม่ดีก็จะแบ่งๆการไฟฟ้าเข้ามาหน่อยหนึ่ง ส่วนตอนกลางวันก็ประหยัดไปได้เยอะอยู่นะครับ ส่วน power supply นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเป็น power supply คอม จะใช้งานกับระบบเอ่อ ดี ซี High Volt อันนี้ได้นะครับ แต่ก็มีเซิร์ฟเวอร์ power supply server บางรุ่นก็ใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็มีต้องดูดีๆ เพราะว่ามันก็จะรับตั้งแต่ range อ่าสองร้อยห้าสิบโวลต์ ดี ซี ไปถึง สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สี่ร้อย โวลต์ ดี ซี ก็รับได้นะครับของ power supply แบบนี้ แล้วก็จ่ายให้ rig เลย ก็ประหยัดดีครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้งานมาก็หลายเดือนแล้วประมาณเกือบเกือบครึ่งปีแล้ว ทดสอบทดลองมา